สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามารับชมพวกเราครับวันนี้ เช่นเคยครับผม อยู่กับบรรยากาศ ที่เงียบเหงาอีกแล้วเหมือนปกติทุกๆวัน กับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ อยู่กับร้าน ซี พี ของพวกเราวันนี้เนาะ นี่ฮะร้าน ซี พี ครับ ซี พี ธนินทร์ฟู้ดโดย ซี พี ครับ สินค้าที่เรามีจำหน่ายก็นี่พี่น้อง น้ำดื่มไข่สดนะฮะ แล้วก็น้ำมันพืชเครื่องปรุงหลายๆอย่าง พร้อมทางเนื้อหมูเนื้อไก่อาหารทะลงทะเล มีอยู่นี่หมดครับพี่น้อง ของเรามีทุกอย่างเลยนะฮะมาแล้ว ได้เกือบทุกอย่างเอ้าไปว่าไปไหน
พาไปบดหมูครับ
หมดแล้วนะ อ๋อ ไม่ใช่วันนี้ได้ห้าหกสิบโลแล้วบอก
เมื่อคืนก็สี่สิบนะรอบเช้านะ
อ๋อ
โรงเรียนอีก อย่างละสิบ หกสิบกว่า
โรงเรียนเท่าไหร่
โรงเรียนอาจจะกี้สิบ แล้วก็ของรามอีกสิบสอง
อ้าวเฉพาะแต่หมูบดวันนี้เราหกสิบกว่าโลอะ แล้วก็มีเจ้านอกอีก โอ้ วันนี้หมูบดออกดีเนาะ ถือว่าของเรามีคุณภาพอ่าถ้าเราไม่ไม่ดีจริงอ่ามันคงไม่ ขายไม่ได้เนาะอ่าลูกค้าใช้แล้ว บอกว่าดีอ่ะบอกว่าดี ลูกค้าบอกแล้วว่าดีก็ ถึงขายได้เยอะพี่น้องเนาะ วันนี้ถือว่าหมูบดของเราไปได้ดี นี่ฮะ หมูบด ราคาไม่แพงพี่น้อง หมูบดราคาแปดสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพวกเรามีสองราคาครับผมเนาะ สินค้าที่มีคุณภาพครับผม เป็นเนื้อเศษบดพี่น้องเนาะไม่ใช่ว่าเนื้อไม่ดีนะเนื้อดีๆทั้งนั้นเลยครับผมบดออกมาแล้วก็มันไม่เยอะ ทำให้เราขายได้ครับเนาะ เราขายได้ขายดีถ้าเรา ของไม่ดีเราก็คงขายไม่ได้พี่น้องนะฮะ ก็ต้องอยู่ที่คุณภาพครับผมถึงจะขายได้ครับว่ากันไปแล้วเนาะเพราะเราบดสดครับเราไม่ไม่ได้ว่าเป็นแช่แข็งอยู่นะเราบดสด สินค้าเลยอ่า อ่า คงความอร่อยหรือว่ารสชาติจะดีกว่าที่แช่แข็งอยู่แล้วพี่น้อง ของเราเป็นของสดๆเลยเนาะ นี่ฮะหมูบด ซี พี ครับพี่น้องอ่ะ หมูบดที่มีคุณภาพเนาะ นะฮะทางด้านในพวกเราก็มีให้พี่น้องเนาะเอาพูดแต่เรื่องซ้ำๆเดิมๆนี่แหละแต่ให้ดูบรรยากาศทุกๆวัน เราก็มีหมูมีไก่มีแล้วก็มีเครื่องปรุงเครื่องปรุงพี่น้องมีน้ำดื่ม นี่ไว้บริการพี่น้องพวกเราครับผม ลูกค้าพวกเราก็มาหลากหลายครับทั้งโรงเรียน ที่ซื้อไปประกอบอาหารให้ นักเรียนกันครับแล้วก็ทั้ง เรื่องของ คุณ พ่อบ้านแม่บ้านครับที่มาซื้อไปประกอบอาหารให้ครับรับประทานแล้วก็มีทั้ง พ่อค้าแม่ค้าครับ ลูกค้าพวกเราก็จะมีหลายๆ ประเภทเนาะ หลายๆแขนงนะครับขอโทษที่พูดผิดพูดถูกเนาะ เพราะว่าจะมีเรื่องของคุณครูไปประกอบอาหารในโรงเรียนที่โรงเรียนแล้วก็มีพ่อค้าแม่ขายที่ไปขายอาหารตามสั่งไปประกอบอาหารขายครับ นี่ฮะมีทำแกงตรงแกงถุงครับ บางท่านก็เอาไปทำเรื่องของอ่า ไส้กรงไส้กรอกครับเนาะนี่ฮะ ก็มาเลือกซื้อกันดูแล้วก็ไปลองใช้ดูครับเพราะว่าตอนนี้ร้านขายหมูขายไก่นี่พี่น้อง นับไม่ถ้วนเลยครับในตัวเมืองสุรินทร์นี่มีหลากหลายมากๆมีเยอะมากๆครับ แต่ก่อนปีที่แล้วนี่มีไม่เยอะเนาะ แต่มาปีนี้ครับพี่น้องโอ้โห นับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าร้านที่เกิดขึ้นนะฮะร้านขายของสด ร้านขายอ่าประเภทที่ว่าหมูไก่อย่างเงี้ย ขายสินค้าประเภทนี้เยอะมากครับนะฮะ สินค้าแบบนี้เยอะมากเลยนะ พวกเราก็ต้องยืนหยัดและสู้ต่อไปไปแล้วเนาะ สรรหาสิ่งดีๆมาให้พี่น้อง สรรหาสิ่งดีๆมาให้ลูกค้าครับ นำสินค้าที่มีคุณภาพมาจำหน่าย เพราะว่าถ้าซื้อถูกๆมาขายอยากได้กำไรเยอะผมว่าแป๊บเดียวพี่น้องเนาะ ไปไม่ได้หรอกเพราะว่าลูกค้าเขาก็มีตัวเลือกเยอะ ลูกค้ามีตัวเลือกเยอะ ลูกค้าจะซื้อตรงไหนก็ได้เพราะว่าร้านเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเราไม่เน้นเรื่องคุณภาพ ไม่เน้นเรื่องของอ่า ความสะอาดเรื่องคุณภาพการบริการนี้อยู่ยากเลยพี่น้องเนาะอยู่ยากแน่นอนเนี่ย เลยต้องสรรหาสิ่งที่ดีๆมาให้ เพื่อนๆมาให้ ลูกค้าพวกเราครับเนาะ พวกเราเลยก็จะนำเรื่องของถ่านเรื่องของหลายๆอย่างมาจำหน่ายในที่เดียวกันครับผมเพราะว่าบางท่านนี่มาซื้อหมูซื้อไก่แล้ว บางท่านเนี่ยเป็น ลูกค้านี่จะเป็น ประเภท เอาไปทำกับข้าวขายเนาะเป็นร้านอาหารตามสั่งบางคนก็ต้องใช้ถ่านใช้น้ำมันพืชนี่ฮะ ใช้ถ่านใช้น้ำมันพืชใช้เครื่องปรุงเนาะบางทีอาจจะถูกกว่าหรืออาจจะแพงกว่า ร้านหรือว่าห้างสรรพสินค้านิดเล็กน้อยๆก็แต่ว่าถ้าไม่เสียเวลาก็ซื้อทีเดียวไปเลยเนาะ แล้วก็เรามีอาหารทะเลครับนะอาหารทะเล บางคนก็อยากกินอาหารทะเลมาก็มาที่เดียวครับ มา ซี พี พวกเรานี่ได้ทุกอย่าง นะทั้งอาหารทะเล อาหารสดนะ อาหารแช่แข็งนะฮะ โอ้มีหลายๆอย่างครับผมมีซอสเครื่องปรุงเครื่องปรุงรสนะหลายๆอย่างตรงนี้ครับมาแล้วเพียบพร้อม นะ อ่ะ ตอนนี้ร้านค้าเยอะก็ต้องปรับปรุงเรื่องของการบริการเรื่องของสินค้า ต้องหาสินค้าเตรียมสินค้าที่มีคุณภาพครับมาจำหน่ายให้พี่น้องพวกเราถ้างั้นนี่ ผมว่าอยู่ลำบากอยู่ยากอยู่ลำบากแน่นอนเนาะ เรื่องแบบนี้ก็ต้องสู้กันต่อไปครับ หลายๆคนที่ยอมแพ้และท้อถอยครับเนาะแต่เราก็ จะยืนหยัดสู้ไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะอาจจะ เพิ่มสินค้าอื่นมาขายเพื่อที่จะให้เราอยู่ได้ครับ ตอนนี้ถือว่าลำบากกับทุกคนทุกๆท่านนะ นะ ไม่รู้ว่าเขาลำบากหรือเปล่าเราก็พูดไปทั่วเนาะไอเราลำบากครับพี่น้องตอนนี้ ค้าขายลำบากมากเลยนะ ค้าขายลำบากคู่แข่งเยอะนะแต่ก็ต้องปรับตัวพี่น้องเนาะ ขายยากคู่แข่งเยอะครับผม ธุรกิจนี้คู่แข่งเยอะแยะมากมายเลย อ่ะน้องว่ากันไปเนาะ ให้ดูหลายๆบรรยากาศ นี่ฮะตั้งแต่เราทำคลิปมายังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยเนาะ แล้วก็เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ถือว่าเงียบด้วยแหละพี่น้องอ่ะ เงียบด้วย บวกกันไปหมดครับ ทั้งเงียบทั้งคู่แข่งเยอะอ่าธุรกิจนี้ ใครคิดจะทำก็ต้องคิดให้ดีพี่น้องเนาะ มันอาจจะมองดูสนุกสนานมองว่าขายได้ขายได้ แต่มันก็ไม่แน่อย่างที่คิดกันเนาะธุรกิจแบบนี้ ของแบบนี้อ่ะหรือว่าอยากลองก็ต้องลองดูพี่น้องศึกษาข้อมูลดีแล้วก็มาลองทำกันดูครับท่านอาจจะทำได้ดีท่านอาจจะมีความสามารถทำได้ดีกว่าหาแหล่งวัตถุดิบแล้วก็ตั้งใจทำก็จะดีครับผมเนาะ แต่ผมมองว่าธุรกิจนี้ไปยากแล้ว ลำบากแล้ว แต่ถ้าจะขายก็ต้องหาอย่างอื่นมาขายเสริมครับพี่น้องเนาะ พอธุรกิจแบบนี้ ต้องมีสินค้าอย่างอื่นมาจำหน่าย ควบคู่ไปด้วยครับอ่ะพอจะได้ค่าน้ำค่าไฟค่าแรงพนักงานเนาะ มันก็ต้องประมาณนั้นพี่น้องเนาะอ้าว ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนเพจของพวกเราที่เข้ามารับชมนะให้กำลังใจพวกเราทุกๆคลิปทุกๆไลค์อ่า ที่เราลงไปนะฮะ ให้ทุกคน สู้ๆอ่ะเหมือนพวกเราที่ต้องสู้กันต่อไปครับ สวัสดีครับ เขาว่า ฝนจะตกภาคเราอ่ะ ฝนจะตกภาคอีสาน เนี่ยแต่บรรยากาศก็อย่างงี้พี่น้องอ่ะ เมื่อกี้สวัสดีลาไปแล้วแต่ว่ายัง ให้อยากให้เห็นบรรยากาศของตลาดสดด้วยครับ อ่าพี่น้องก็ยังไม่คล่องเรื่องของการ อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ